อ้าวเจส นายก็มาด้วยเหรอเนี่ย
งบซ้ำ1 เดือนนะครับหรือก็นานๆนะครับ
ได้พี่
เอ้าเพื่อนมึงรู้ชื่อเขาแล้วเหรอ สรุปเขาชื่ออะไรเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไมครับ
สรุปเขาชื่ออะไรมึงได้ดูชื่อไหมเนี่ย
อ่ะไอ้ต๊อปเพื่อนต๊อปเพื่อน
อยากกินข้าวฟรีเว้ย
ต๊อปเพื่อน
ไอ้ฮัลโหลเมื่อกี้ใครพูดอะไรปะงั้นเอามาละก่อนเลยคนละสองผมหิว
เออปะเอามาก่อนเลย คนละหนึ่งมา
ไม่มีครับพี่
คนละหนึ่งเลยมา
ไม่มีข้าวครับ
เออว่าแต่คุณมีข้าวไหม
อะไรนะ
คุณดิกกี้
มีครับมี
ผมขอกล่องหนึ่งได้ไหม
กระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋า111ครับต้องหนึ่ง ขอบคุณมากครับ
ลดให้พี่หน่อย
คุยต่อเดี๋ยวไปคุยต่อเดี๋ยว
แกเกมวะเนี่ยเพื่อนแก
ไม่เกมไม่เกมไม่เกมเพื่อน
แกเพื่อน
ไอ้มึงคุยดิมึงคุยมึงเอาเดี๋ยวมึงเอาเดี๋ยว
ใครหันหน้าคนแผ่นนี้ไว้น้อง โอ้ย เหม็นขี้ดัก
ครับ
ข้าวกล่องหนึ่งครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกลัวว่ะไอ้เหี้ย หวยไอ้เหี้ยเอ้ยสองคนเลยว่ะไอ้เหี้ยทำไงดีวะ
เที่ยงคืน3 นาทีอ่ะเที่ยง
ไม่เป็นไรครับถ้าคุณไม่เอาตังค์ไม่เป็นไร
เอ้ยเอาให้ลงหน่อยเว้ย เอาหน่อยดิ เอาหน่อยดิ อยากล่วงว่ะ อยากหัวแตก พี่ช่วยหนูด้วยหนูโดนทำ
ไม่มีเอดีว่ะเพื่อน เอ้ยมีชูป้ามีที่ชูป้า
เดี๋ยวหนูช่วย เดี๋ยวหนูช่วยให้เดี๋ยวหนูช่วยให้
เออ
อย่าชุบนะ พี่ตูชุบ โอ๊ย
เอาเพื่อนเอาเพื่อน
ชิว
คุณบังอาจมากเลยนะครับคุณนิกกี้คุณควักปืนจะมายิงผมอะคุณบังอาจมากเลยนะ นี่คุณถูกทำโทษยาวครับ ร่วงเลยครับ คุณบังอาจมากนะครับ คุณมายิงผมแบบนี้ไม่ได้นะครับผมคุณอย่างนี้โดนครับ โดน โดนแน่ครับ ไม่แต่คุณจะมายิงผมไม่ได้ครับ โชคดีนะที่ผมผิวกว่าคุณยิงไม่โดนงี้
ชิวๆไม่คิดอะไรครับ
คุณจะไปจากไหนต่อจากนี้คุณจะไปไหนไม่ได้แล้วนะผมบอกไว้ก่อน คุณต้องเป็นคนดูแลผมโอเคไหมครับคุณดิกกี้ครับ
อะไรแบบไหน
ไม่รู้แล้วครับต้องการอะไรผมต้องได้ ผมจะไปไหนคุณต้องไปพาไปส่ง ผมจะไปจกปูนคุณต้องจกให้ผม ไม่ทำก็ ผมตีแก๊งคุณเองแค่นั้นเลยครับ
โอ้เบบีมาแทงเขาทำไมเนี่ย
โอ้โห ไหนเรียกผมเบบีสิครับคุณดิกกี้ คุณดิกกี้ครับ
คุณ My Mary Jane ครับมาทำทำไมครับ
เรียกผมเบบีดิ ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ผมรอคุณอยู่นะคุณต้องเรียกผมเบบีนะ
คุณจะไปทำงานดำเนี่ยอะไรของคุณเนี่ย โอ้ยมันเวียนหัว โอ้ยไอ้ต๊อบมันเวียนหัวเฮ้ย โอ้ย ปุ๊บโอ้ย เฮ้ยคุณทำทำไมเนี่ย เฮ้ยมันเป็นบ้ากะฮะมันชอบมึงหัวร้อนไงฮะ โอ้ยตัวมันเวียนหัวโอ้ยกูจะตายโหงอีกรอบน่ะ โอ้ยตัวเป็นอย่างอ่ะชอบมือหัวร้อนอ่ะเป็นอะอย่างฮะ โอ้ยตัว มันเป็นบ้ากะ โอ้ยตัวเขาจะไปทำงานดำ โอ้ยตัวไม่ไหวแล้วนะ
ทำไมเนี่ยน้อง
ทำไมเขาเป็นเด็กอนามัยเหรอ
มาครับ
งานแกงครับงานแกง
ต้องมาทำงานแกงครับ4 โมงเย็น5 โมงเย็น
ไม่อยากคาดนัดกับคุณอ่ะก็เลยแบบว่าเจอก่อนเริ่มงานแก๊งแล้วกัน
อ๋อ
ไอเดี๋ยวมันชน
แต่เข้าไม่ได้ไง
มีใครมีเอดีป่ะขอหนึ่งดิ เลขตองหนึ่งกัน
เอ้า มันเป็นบ้ากะฮะ
คุณจะฟ้องมาตีผมใช่ไหม แต่คุณโดนผมตี
มาไงรู้สึกจะไดพ่องฮะ รู้สึกจะไดเวลาที่ถือแกล้งมันรู้สึกจะไดฮะ มันมีความสุขมากกะเห็นคนอื่นเขามึนหัวนะ เป็นไงรู้สึกยังไง พูด
สวยเพื่อน เฮ้ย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  ไป ไป สวย สวยเธอสวยสวยเธอ
เจ๊ชุบเจ๊หน่อย ชุบหน่อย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 ไม่มีที่ชุบ
สวยเพื่อนสวยเพื่อนเธอสวยเพื่อน
ไม่ว่าจะกี่ทีก็เหมือนเดิมนะครับคุณพยายามจะฆ่าผมแค่ไหนคุณก็ทำได้แค่นั้น
สวยเพื่อนสวยเพื่อนสวยเพื่อน
พอดีหูตาผมไวครับเห็นเพื่อนผมโดนไม่ได้ แกทำไปก่อนนะเพื่อนลงไปเอาน้ำไปเพื่อน
อะไรแบบ
ลำลำลำ
โอ้ย ไม่ไหวแล้วนะเงื้อชุบขึ้นมาเลยเร็วๆหัวตัวจะไปเล่นฟักทอง ไอฮาโลวีนเนี่ยไปไปโอ้ย โอ้ไม่ไหวล่ะ แม่ง อย่าให้เกิดไปได้นะฮะ ตัวมันเป็นในอย่างวะชอบมาแกล้งหัวร้อนน่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่าแบบเชียวเดียวแบบ
โอ้ยิ้ม ยิ้มมุมปากมันยิ้มมุมปากไอเด็กเก้ เขายิ้มมุมปากอะน้องน้องดูดิ
อ่าไอ้ไปนี่ด้วย ฟักทองนะ
เรือเรา
อย่าปัญญาอ่อนเถอะไอ้เหี้ยเฮ้ย
หมดแล้วแต่ละก่อน
อย่าปัญญาอ่อนเพื่อน
เหลือ10 ขวด
ปะ